โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะวันนี้จะมารีวิวเป็นงาน เลี่ยมพระนะฮะมารีวิวผลงานของทางร้านนะที่เลี่ยมให้ลูกค้านะครับ ก็เป็นงานเลี่ยมพระกรอบทองขัดมันเงานะครับผม ก็ ลูกค้านำพระมานะมา2องค์หน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ถามว่าแบบนี้ควรจะต้องเป็นลักษณะแบบงานแบบไหนผมก็จะถามว่าใครใส่นะครับผู้หญิงหรือผู้ชายใส่วัยรุ่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เป็นคุณน้าคนหนึ่งนะกับคุณลูกของเขานะเป็นผู้หญิงทั้งสองท่านนะ ผมก็เลยเสนอแบบว่าถ้าเป็นผู้หญิงนะ ถ้าเป็นนานสมัยใหม่นะแล้วทนก็มีอยู่2แบบมีอยู่แบบหนึ่งก็เป็นขัดมันเงาแบบนี้นะกับอีกอันนึงที่อาจจะไม่ทนมากแต่ และค่อนข้างพริ้วก็คือผ่าหวายนะครับ แล้วคุณน้าเขาเลือกแบบนี้นะ ให้ขัดมันเงาขอบแคบคุมน้ำหนักทองแล้วก็เน้นทนทานหน่อยผมทางร้านก็ ใส่ ห่วงสามรอนติดไข่ปลาเพื่อความแข็งแรงตรงยอดอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทนแรงกระชากนะก็ใส่ได้ ทนนะครับถ้าพลาสติกไม่แตกก่อนนะก็ทนแข็งแรงครับอันนี้ ขัดมันเงาก็เป็นขัดมันเงารอบ ควบคุมน้ำหนักขอบด้านนี้ที่เราเห็นตรงนี้ก็จะแคบลงนะครับทำให้ มันใช้ทองน้อยลงนะครับผมก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ตามที่ลูกค้าเลือกแบบนะครับผม ก็อันนี้ใช้ทองอยู่ประมาณ 3.1 กรัมนะตกคุยไว้ประมาณ 3.5 นะอันนี้ไม่ถึงนะ 3.1 กรัม ก็ค่อนข้างคุมน้ำหนักได้พอดีนะครับ ยังไม่ถึง1สลึงนะครับ เรามาพูดถึงตัวพระนะพระเป็นเหรียญพระจักรพรรดินะเหรียญหล่อฉีดลายฉลุนะ หลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะปี 2564 นะพระใหม่นะครับ พระใหม่เพราะว่าเราจะเห็นว่ามันเป็นงานหล่อฉีดนะ เดี๋ยวนี้ลวดลายเทคโนโลยีอันนี้น่าจะเป็นงานแกะมือนะแล้วก็ฉีดออกมานะ ความสมมาตรสวยนะครับผิวไหวนะ เป็นงานหลายน่าจะเป็นงาน2ชิ้นนะหล่อมาหล่อข้างนอกอันนึงแล้วก็หล่อข้างในอันนึงแล้วมาประกบกันนะผมเดานะคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น ค่อนข้างมีมิติค่อนข้างสูงนะอย่างนี้ เดี๋ยวนี้งานสมัยใหม่ออกมาเป็นลักษณะนี้หมดนะครับ ให้ความสวยงามของตัวเหรียญด้วย แล้วลวดลายก็ละเอียด อ่อนช้อยนะผิวไหวนะครับผม สวยดีครับอันนี้ ก็ประมาณนี้สำหรับงานชิ้นนี้นะฮะเหรียญนี้ไม่ถูกเลยนะครับผมเห็นผมเสิร์ชดูใน Google นี่ราคาเอาเป็นหลักพันนะ ไม่ถูกนะครับผม เป็นรู้สึกเป็นเนื้อฉนวนผสม อะไรประมาณนั้นนะครับลองไปเสิร์ชดูใน Google ครับตามข้อมูลที่ผมบอกนะครับเหรียญพระจักรพรรดิ เหรียญหล่อฉีดลายฉลุหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะเนี่ยชัวร์ครับขึ้นแน่นอน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานชิ้นนี้นะครับผม ถ้าใครสนใจอยากเลี่ยมงานลักษณะแบบนี้ก็แอดไลน์นะครับหรือโทรศัพท์เข้ามาคุยกันได้เลยครับผมในด้านล่างนะครับจะมี ไลน์แอดกับ เบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างนะครับมาถามกันถามราคาณเวลานั้นๆได้นะครับหรือรูปทรงอื่นๆนะครับหรือชอบขัดมันเงาแบบนี้แต่รูปทรงอื่นๆก็ ถ่ายรูปพระนะครับพร้อมความกว้างความยาวความหนานะครับส่งมาทางร้านนะเดี๋ยวผมจะส่งแบบกลับไปนะคร่าวๆนะ ว่าแบบนั้นแล้วผมก็จะเมินคร่าวๆนะว่าแต่ละแบบที่ท่านชอบเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่ณเวลานั้นๆนะ โอเคงานเป็นงานมือนะครับเป็นงานขึ้นมือทุกองค์นะไม่ใช่งานกรอบสำเร็จนะใช้เวลาพอสมควรนะผมก็จะอธิบายว่าราคาเท่าไหร่คิวนะตอนนั้นใช้เวลาประมาณกี่อาทิตย์เสร็จนะฮะถ้าท่านโอเคตกลงกับทั้งหมด ท่านค่อย walk in เข้ามานะเอามาที่ร้านนะแล้วก็เอาพามาไว้ที่ร้านต้องเอาพาไว้ที่ร้านนะครับ แล้วก็ใช้เวลาตามที่กำหนดนะพอเสร็จปุ๊บผมก็จะโทรแล้วส่งราคาไปนะครับพร้อมภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของงานที่เสร็จนะ ท่านก็ค่อยมารับนะครับผม ราคาที่บอกเป็นราคาประเมินคร่าวๆนะ ถ้าเสร็จแล้วใช้ทองน้อยกว่าเดิมก็ราคาถูกกว่าเดิมนะถ้ามากกว่าเดิมอาจจะแพงกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานชิ้นนี้นะ ส่วนที่เหลือก็ฝากติดตามช่องนะห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook IG และ TikTok นะครับขอบคุณมากนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ